สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน channel ของ Ping Lakha เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Sonic เครื่อง CBR สามร้อย นะครับ คันนี้ก็เป็นรถของลูกค้านะครับ เราจะมารีวิวให้ดูนะครับทำจากทางร้านนะครับ โครงก็ทำจากทางร้านทั้งหมดนะครับ ไวริงสายไฟระบบน้ำมันนะครับ การวางเครื่องนะครับ คือคันนี้นะครับลูกค้าซื้อชุดเครื่องมานะครับ ซื้อชุดเครื่องมาแล้วก็นำโครงมาให้นะครับ โดยทางร้านเป็นผู้ติดตั้งให้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ภาพโดยภาพรวมคร่าวๆด้านนอกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สภาพรถก็ยังไม่ได้เก็บภายนอกให้สวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โดยรถคันนี้นะครับ จะใช้ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมัน Sonic เดิมนะครับ แปลงปั๊มติ๊กใต้ถังนะครับ ก็ใช้เป็นปั๊มติ๊กของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ใต้ถังก็สามารถใส่ตัวบังโคลนได้นะครับ เพื่อกันเศษดินเศษไหลนะครับ ใส่ได้ปกติเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมตรงเรือนไมล์นะครับ คันนี้นะครับเขายังไม่ได้ต่อกุญแจนะครับเขาให้ต่อตรงนี้แทนนะครับ เพราะว่ากุญแจเขายังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคนะครับ เรือนไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับ ของมันนะครับ สวิตช์สวิตช์ไฟซ้ายขวาก็เป็นของเดิมของมันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ นะครับ ระบบไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ก็คร่าวๆนะครับ โดยรวมก็ข้างนอกก็ไม่มีอะไรมากครับ เดิมๆเลยนะครับ ชุดไฟเราก็เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะถอดชุดชุดสีให้ดูนะครับ แผ่นชาร์จเราก็จะไว้ตรงช่วงตรงนี้นะครับ นะครับ เครื่องก็นะครับ สองแปดหกครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ท่อของหนึ่งลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ แต่เบิ้ลไม่ได้นะครับ เนื่องจากอยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน ลิ้นเร่งนะครับ โอเคครับ สตาร์ทครับ อันนี้เดินเบานะครับ ท่อดังมากครับ โอเคครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานทางร้านนะครับ ก็หากท่านใด สงสัยหรืออยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ได้นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า นะครับ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม แปด เก้า หก หนึ่ง นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือสนใจที่จะมา วางเครื่องกับทางร้าน หรือจะส่งชุดไฟมาทำก็ได้นะครับ หรือจะสั่งถังน้ำมันกับทางร้านก็ได้นะครับ มีจัดจำหน่ายเช่นเคยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ping Channel ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ